สวัสดีจากญี่ปุ่นนะคะ สวัสดีวัน Setsubun ของญี่ปุ่น วันนี้เลยจะพาเด็กๆไปดูยักษ์หรือเทศกาล Setsubun ปาถั่วไล่ยักษ์กันค่ะ พ่อบ้านบ้านนี้จะไปต่างประเทศบ่อยไปทีสองอาทิตย์สามอาทิตย์หรือไปเป็นเดือนและไปบ่อยมากนะคะ เราเลยจะใช้ชีวิตกันแค่สามคนซะส่วนมาก งานจัดที่นาริตะหรือห่างจากบ้านไปสิบสถานีนะคะ ด้วยความไม่ชินทางเลยไม่ขับรถไป จะนั่งรถไฟไปกันค่ะ สะดวกและเร็วดีค่ะ ออกจากสถานีรถไฟมาหาศาลเจ้าไม่เจอนะคะ เปิดแมปก็ เอ๊ะ ทำไมมันดูห่างไกลเหลือเกิน ก็เลยตัดสินใจถามคนญี่ปุ่นนะคะ เจอเด็กมัธยมกลุ่มหนึ่งที่หน้า Family Mart เลยถามเขา ด้วยความที่เด็กๆก็น่ารักพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยนะคะ เขาเลยบอกว่าต้องขึ้นไปอีก ต้องลงไปสถานีรถไฟและขึ้นไปอีกต่อนึง แต่ด้วยความที่ว่าเออมันไม่ไกลไม่เป็นไรขี้เกียจเดินกลับไป เพราะมันก็เดินมาไกลแล้วนะคะ เขาก็เลยเอ้า เอายังไงดี ตัดสินใจเดินมาส่งไหมคะ เด็กๆน่ารักมาก ด้วยความใจดีของเราด้วยนะคะ พอมาถึงศาลเจ้า ถ่ายมาได้แค่นี้ค่ะ เหนื่อยจนไม่อยากจะจับโทรศัพท์ เพราะอีกมือก็จูงลูกคนโตด้วยนะคะ พอเข้ามาในศาลเจ้าโห คนเยอะมาก แทบมองไม่เห็นอะไรเลย คนเยอะจริง แต่คนญี่ปุ่นก็ตั้งหน้าตั้งตารอแบบไม่เสียงดังเลยนะคะ โชคดีคือมีคุณป้าที่อยู่ใกล้ๆกัน อุ้มไทชิขึ้นดูค่ะ เพราะว่าคนเยอะไทชิตัวเล็กนะคะ แล้วแม็กก็คงจะเห็นว่าแม็กอะหอบลูกคนเล็กด้วยเป้ด้วยนะคะ คนญี่ปุ่นก็น่ารักนะคะ ปราณีคนไทยอย่างแม็กด้วยนะคะ พอข้างหน้าที่จริงอยู่ยืนอยู่ข้างหลังนะคะ แต่พอข้างหน้ามีคนทยอยออก คนที่อยู่คนญี่ปุ่นที่อยู่รอบๆข้างค่ะ ก็บอกให้แม็กขยับเข้าไปข้างในกับไทจินะคะ เออ น่ารักมากๆเลย ไทจิก็ยังมองไม่เห็นนะคะ พอเข้ามาข้างในก็ยังเจอคุณป้าอีกคนนึง ช่วยอุ้มไทจิขึ้นดูอีกนะคะ รู้สึกขอบคุณแล้วก็อิ่มเอมใจมากๆค่ะ คุณป้าก็เต็มใจที่จะอุ้มไทจิดูบ่อยครั้งเลยนะคะ อุ้มอุ้มวางๆ เพราะไทจิก็ตัวหนักเหมือนกันค่ะ ความเชื่อของคนญี่ปุ่นนะคะ ต่อให้ประเทศพัฒนาไปถึงไหนต่อไหนแล้วก็ตาม วัฒนธรรมเทศกาลความเชื่อของคนญี่ปุ่นก็ยังหลงเหลืออยู่เยอะมากนะคะ เช่นวัน Setsubun วันแบ่งฤดูกาลของญี่ปุ่น จะมีการแบ่งฤดูอยู่สี่ฤดูนะคะที่ญี่ปุ่น แต่ว่าคนญี่ปุ่นจะให้ความสำคัญวัน Setsubun ที่แบ่งฤดูหนาวกับฤดูใบไม้ผลิเป็นพิเศษ เพราะว่าวัน Setsubun นี้เป็นเรื่องที่น่ายินดี เพราะหมายความว่าช่วงเวลาแห่งความหนาวกำลังจะหมดไป แล้วก็อากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้นหลังจากนี้นะคะ แต่ในปัจจุบันพอพูดถึงวัน Setsubun คนญี่ปุ่นจะนึกถึงยักษ์และก็การปาถั่วนะคะ ทำไมถึงมียักษ์ล่ะคะ เพราะความเชื่อว่าในช่วงเปลี่ยนฤดูจะมีสิ่งชั่วร้ายโรคระบาดภัยพิบัติหรือความทุกข์ยากเข้ามาถาโถมเข้ามาเยอะค่ะ จึงเกิดมีพิธีหรือเทศกาลขับไล่สิ่งชั่วร้าย ยักษ์ก็เป็นตัวแทนของความชั่วร้าย เป็นตัวแทนของความน่ากลัวนะคะ ต้องขับไล่ออกไป ซึ่งชาวญี่ปุ่นในสมัยโบราณ จนถึงปัจจุบันก็เชื่อว่ามีพลังสิ่งชั่วร้ายแบบนี้อยู่ค่ะ จึงมีเทศกาลหรือพิธีกรรมแบบนี้นะคะ และในพิธีการจะมีคนร่างทรงเป็นยักษ์ไล่รำอารมณ์แบบบวงสรวงบ้านเราไหมคะ และมีพิธีการยักษ์ปัดเป่าความชั่วร้ายให้กับคนที่ไปทำพิธีด้วยค่ะ คนที่ขึ้นไปให้ยักษ์ทำพิธี ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายและมีความเชื่อแบบนี้อันแรงกล้านะคะ เพราะคิดว่าจะปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บจากตัวเอง แล้วก็ต้อนรับสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเองด้วยค่ะ สรุปทริปมาร่วมงานเทศกาล Setsubun พาเด็กๆมาดูยักษ์ลุยกันวันหยุดนะคะ ก็สนุกดีค่ะเหนื่อยแต่ชื่นใจคนญี่ปุ่นที่คอยช่วยเหลือตลอด ความจริงแล้วคนญี่ปุ่นจะชาตินิยมมากๆนะคะ ไม่ค่อยชอบคนต่างชาติ แต่ถ้าเราวางตัวดีน่ารักคนต่างชาติก็พร้อมช่วยเราเสมอนะคะ ต้องรีบกลับบ้านแล้วค่ะ เพราะห้าโมงเย็นคนจะแน่น เราจะกลับบ้านยากนะคะ ตอนนี้รถไฟก็ยังพอโล่งๆ อ่าอาจจะยังไม่ได้ที่นั่งก็จะได้ที่นั่งช่วงท้ายๆค่ะ อ่าต้องขอขอบคุณกำลังใจที่ให้กันมาจนจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ